โอ้ได้ยินเสียงแมวร้องข้างนอก โอ้ดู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 ได้ยินเสียงแมวร้องข้างนอก แมวข้างนอกกัดกันเหรอลูกอุ้ยสงสารจังเลย โอ้แมวข้างนอกกัดกัน โอ้ยเขากัดกันเหรอลูกดีน้ำตาลอยู่นี่ น้ำตาลอยู่นี่พี่กุ้ยก็อยู่นี่โอ้ยสงสารแมวข้างนอกเหรอลูกดู ดูเขากัดกันเหรอลูกโอ้ยจะไปกันใหญ่หากันใหญ่เลยไปหาที่ไหนลูก จะไปหาที่ไหนโอ้ยดูดูดูส้มส้มเขาก็ตกใจ ส้มส้มดูส้มตกใจ ส้มส้มตกใจเหรอลูก โอ้แมวข้างนอกกัดกันเหรอลูก แมวข้างนอกกัดกัน อืม โอ้ที่ไหนลูกส้มส้มที่ไหนส้มกลัวไหมลูก ส้มส้มกลัวไหมคะ กลัวไหมคะลูก โอ้หนูปลอดภัยแล้วนะลูกนะ พวกหนูปลอดภัยต้มกลัวไหมลูกต้มกลัวไหมต้มมาอยู่ใกล้ๆแม่ ต้มรีบมาอยู่ใกล้ๆแม่เลย ได้ยินเสียงแมวกัดกันต้มรีบมาอยู่ใกล้ๆแม่โอ้ยนึกถึงตอนข้าวต้มเป็นแมวจรนะลูกนะ นึกถึงข้าวต้มเป็นแมวจร โอ้แต่ก่อนหนูคงกัดโดนกัดแบบนี้ใช่ไหมลูกสงสารพวกแมวจรนะลูกเนาะ สงสารพวกแมวจรทำไงกันดีสงสารมากเลยลูก โอ้ยพวกหนูสงสารไหมลูก พอการได้ยินเสียงแมวกัดกันดูดูดูขึ้นไปข้างบนกันหมดเลย อยู่กันหมดเลยนี่ตื่นเต้นกันหมดเลยโอ้แมวจรกัดกันเหรอลูกน่าสงสารแมวจรนะลูกเนาะ อืมพวกหนูก็เคยเป็นแมวจรกันหมดเลยถูกกัดกันมาทั้งหมดเลยลูก โอ้สงสารแมวจร พวกหนูก็เคยเป็นแมวจรเขาต้มมาอยู่ใกล้แม่เลยเขาต้มกลัว เขาต้มกลัว มาอยู่ใกล้แม่เลยพี่คิมอุ้มไว้พี่คิมอุ้มอ๋อ เห็นไหมได้ยินเสียงแมวกัดกันไง เนี่ย ดูสิ กระโดดแบบตอนแรกอยู่ข้างล่างกันหมดเลยรีบกระโดดขึ้นข้างบนกันหมดเลยหาดูเสียงแมวจรกัดกัน อดีตพวกหนูเป็นแมวจรใช่ไหมลูกพวกหนูเป็นแมวจรก็โดนแบบนี้ใช่ไหมลูกสงสารแมวจรนะลูกเนาะ สงสารแมวจร อืมหมดต้มสงสารแมวจรต้มกลัวครับลูก ต้มกลัวเหรอครับ โอ้ต้มกลัวมากเหรอครับลูกรีบมาอยู่กับแม่เลยเหรอลูก โอ้ โอ้ อืม รีบมาอยู่กับแม่เลยลูกกลัวมากเลยโอ้กลัวกลัวกลัว ครับไม่เป็นไรลูกปลอดภัยแล้วนะลูกนะแต่ก่อนหนูเคยโดนแบบนี้ใช่ไหมลูก แต่ก่อนหนูเคยโดนแบบนี้ใช่ไหมครับ อืม อืมนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ขึ้นไปหมดเลยกลัว พากันตกใจขึ้นไปหมดเลยกระโดดขึ้นหมดเลย เกรงใจเจ้าถิ่น <laughs> โอ้สุดยอดเลยสามสีเดินโอ้โหย่องเบาแบบ มาแต่ไกลเลยเพราะว่าเจ้าถิ่นเขานั่งอยู่ตรงนี้ โอ้โหสุดยอดแต่ที่กระโชกุนล่ะ เออเดินขู่เอาเดินขู่เอานะ เยอะเหอะสามสี เราเนี่ยโอ้ ต้มยาต้ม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 ยาอย่ายุ่งกับน้ำตาลลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับ ต้ม ต้มอย่าเก่งกับน้ำตาลนะอย่าเก่งกับน้ำตาลนะต้มนะต้มนะ อย่านะลูก อือคุณนายสามสีเขากลัวเจ้าถิ่น